พี่ FC ผมเนี่ยลองเข้าไปดูแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะครับ พบกับผมเอก AEK นะครับ ก็วันเนี้ยผมเนี่ยจะขึ้นไปที่ทางเข้าประตูเมืองนะพี่ๆ FC นะ ก็เห็นว่าเมื่อวานเนี่ยเฟิร์นเนี่ยได้ขึ้นมาส่งคนจากเมืองลับแลนะ ผมบอกว่าทางเข้าเมืองเนี่ยผมเนี่ยเคยเข้าไปแล้วมันเข้าไปได้นะ ผมเข้าไปได้เฟิร์นเลยเนี่ย พาคนเมืองลับแลเข้าไปฝั่งนี้นะ ตอนนี้ก็เดินขึ้นมาก็ไกลพอสมควรแล้ว ผมก็เลยเปิดคลิปก่อนนะครับพี่ FC เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองขึ้นไปดูนะ เพราะว่าคนที่มาจากเมืองลับแลเนี่ยได้ถูกทำร้ายนะ ไม่รู้ว่าเป็นใครกันแน่ ผมก็ยังไม่ได้ลงไปถามเลยนะ ตอนนี้ไม่รู้ ผมก็รู้แล้วว่าเฟิร์นเนี่ยเก็บเอาท่านเนี่ยไปพักที่ไหนนะ แต่ผมเนี่ยจะรีบกลับลงไปก็ลองกลับไปดูก่อน แต่ตอนเนี้ยผมเนี่ยจะลองขึ้นไปสำรวจดูทางเข้าก่อนนะว่าทำไมเข้าไปแล้วถึงโดนทำร้ายนะ แล้วก็เห็นเล็กบอกว่าอาจจะเป็นคนเป็นพวกทหารที่เมืองก็ได้นะ ผมเนี่ยจะลองขึ้นไปดูนะพี่ FC นะ โอ้โห มีเสียงอะไรไม่รู้นะ โอเคครับพี่ FC เดี๋ยวผมเนี่ยรีบเดินทางขึ้นไปก่อนนะ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็อย่าลืมเข้าไปติดตาม ผมก็ฝากติดตามเพจผมด้วยนะ เพจ เอก AEK นะครับ เพื่อเข้าไปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวรีบเดินทางขึ้นไปก่อนดีกว่า ไป โอเคครับพี่ FC ตอนเนี้ยผมเนี่ยเดินขึ้นมาถึงแล้วนะ โอ้ ก็ที่ผมขึ้นมาเนี่ยวันนั้นเนี่ยตรงนี้นะมุมเนี่ยที่ผมเจอเนี่ย ที่มีผู้หญิงเนี่ยหญิงสาวจากเมืองลับแลนะเดินเข้าไปเนี่ย ผมเห็นตรงนี้แหละ แต่ผมเดินเข้าไปเนี่ยผมเจอนางเลยนะ มุมนี้นะที่ผมเจอเนี่ย ก็ผมเนี่ยก็เข้าไปดูคลิปเฟิร์นมานะ เข้าไปดูคลิปเฟิร์นมาแล้วตกใจมากเลยนะ เพราะเห็นคนจากเมืองลับแลเนี่ย เดินเข้าไปแล้วนะแล้วก็อยู่ๆออกมาเนี่ยเลือดเต็ม โดนอะไรมาก็ไม่รู้นะ ตรงหน้าตรงตัวเนี่ยเห็นมีแต่เลือดนะแล้วก็ตรงท้อง แต่เห็นว่าเห็นพวกเล็กพวกเฟิร์นเนี่ยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็น พวกทหารจากเมืองลับแลก็อาจจะเป็นไปได้นะ นี่ ผมเนี่ยจะลองดูนะเผื่อ ผมก็เจอ พอขนาดคนจากเมืองลับแลเข้าไปเนี่ยยังโดนดักทำร้ายเลย ผมก็ไม่กล้าจะเข้าไปเลยผมรอดูสถานการณ์ก่อนนะ เพราะวันนั้นเนี่ยที่ผมเข้าไปเนี่ย ผมเข้าไปได้นะ แต่ทำไม คนจากเมืองลับแลเนี่ยทำไมเข้าไปแล้วก็โดนดักทำร้ายเพราะวันที่ผมเข้าไปเนี่ยผมไม่เจอพวกใครเลยนะอยู่ หน้าทางเข้าเนี่ย แต่ผมไม่แน่ใจนะถ้าว่าจะรอบเนี่ยจะมีหรือเปล่า ทางเข้านี้นะเมื่อวานนะที่ เฟิร์นพาได้ เฟิร์นเนี่ยพาขึ้นมานะ แต่ผมก็บอกเฟิร์นไปว่า ขึ้นเข้าไปได้นะ เพราะผมเป็นคนบอกเฟิร์นเองว่าเข้าไปได้ เฟิร์นเลยพาขึ้นมานะเพราะผมเข้าเป็นคนเข้าไปทางนี้นะ ผมเนี่ยก็คิดหลายแบบนะเพราะว่า คนจากเมืองลับแลที่เฟิร์นได้ขึ้นมาส่งเนี่ยเขามีพี่ชายด้วยนะ พอ ถ้าพี่ FC ติดตามเนี่ยนะจะรู้นะว่าเขาเนี่ยมีพี่ชายด้วย แต่ว่าตอนนี้พี่ชายเขาเนี่ยกลับมา ได้ออกมาตามหาหรือเปล่าหรือว่าได้ยินข่าวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะน้องเขาเนี่ยโดนดักทำร้ายด้วยนะ น่าสงสารนะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะอาจจะลงไปดูนะ ลงไปดูที่ เฟิร์นเนี่ยได้ไปพาแกเนี่ยไปหาที่พักนะ ทางเนี่ยลงไปเนี่ยก็ต้องไปลงไปโอ้โหสูงนะ น่าจะที่ผมเข้าเนี่ยผมเข้าขายตัวไปทางนี้เลย เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเข้าไปดูนะว่าเข้าไปได้หรือเปล่านะพี่ตี เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองดู เพราะว่าวันนั้นน่ะเมื่อวานเนี่ยที่เฟิร์นผมเห็นดูผมได้ดูเนี่ย ก็เข้าไม่ได้นะ เข้าไปแล้วแต่ว่าออกมาเนี่ยเหมือนว่ามี เหมือนจะโดนทำร้ายออกมานะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเข้าไปดูนะพี่ FC นะ ว่าผมเข้าไปได้หรือเปล่าโอเค พี่ FC ผมเนี่ยลองเข้าไปดูแล้วนะเข้าไม่ได้นะ เหมือนว่าประตูเนี่ยอาจจะปิดนะ เพราะวันที่ผมมารอบที่แล้วเนี่ยเข้าได้นะ เสียงอะไรไม่รู้นะ ผมเนี่ยสันนิษฐานว่าต้องมีคนออกมานะผมคิดว่า น่าจะต้องมีคนออกมาแต่ว่ายังไม่มีใครออกมาเลยนะพี่ซี เพราะคลิปที่ผมไปดูจากเฟิร์นเนี่ยคนจากเมืองลับแลเนี่ย เลือดเนี่ยออกเต็มไปหมดเลยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปดูนะพี่ FC นะเดี๋ยวลองไปดูกัน ไปเช็คอาการของคนจากเมืองลับแลนะ แล้วก็เมื่อวานเนี่ย ที่เล็กไปดูเนี่ย คนจากเมืองลับแลที่ผมเคยช่วยเหลือไว้เนี่ย เหมือนว่าจะโดนอะไรไม่รู้นะเห็นว่าผมไปดูเนี่ยเล็กบอกว่าโดนสายสิญจน์เนี่ย เต็มตัวเลยนะ เขาแบบว่าถูกสายสิญจน์เนี่ยพันแบบเต็มตัวเลย ก็ยังไม่รู้เลยว่า คนจากเมืองลับแลเนี่ยเล็กเอาไปเก็บไว้ไหนนะ ที่โดนสายสิญจน์เนี่ยพันไว้เต็มตัวเลยนะดูแบบโอ้โห ช่างกล้าทำนะ ไม่รู้ว่าเป็นพวกไหนที่ทำแบบนั้นนะ ผมเดินขึ้นมานะโอ้ ขึ้นมาก็ไกลอยู่นะพี่ตีนะโอ้แล้วมันจะมีหมู่บ้านอยู่ฝั่งเขาด้านนู้นเลย หมู่บ้านนะลึกเนี่ยกว่าจะขับรถเข้าไปถึงเนี่ยโอ้โห ลำบากเหมือนกัน นี่ก็อยู่บนยอดเขาแล้วนะ ว่ายังไม่มีใครออกมาจากเมืองเลย ตอนนี้ยุงเยอะมากเดี๋ยวผมเนี่ยน่าจะรีบเดินทางกลับก่อนดีกว่าพี่ๆ FC ผมจะลองขึ้นมาดูนะว่า ทำไมถึงเข้าเหมืองไม่ได้นะ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเป็นเพราะอะไร มีอะไรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะผมว่าน่าจะปิดไปแล้วประตูทางเนี้ย เพราะอยู่ๆก็เข้าไม่ได้นะ ผมว่าต้องเป็นพวกทหารที่ ทำร้ายคนจากเมืองลับแลนี่แหละที่เขาเป็นคนเฝ้าประตูนะ เพราะเห็นว่าเฟิร์นบอกว่าเหมือนจะโดนเนรเทศออกมานะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเขาถูกไล่ออกมานะพี่ๆสิ ยุงเนี่ยเยอะมากตอนนี้ ดูดิ ไม้นี่อ่อนๆเลยนะพี่ๆสิ น่าจะไม่มีใครออกมาแล้วนะ พี่ๆ FC เจอได้ไหมเนี่ย เหมือนจะเป็นสายสิญจน์นะ ผมว่าอาจจะเป็นสายสิญจน์ที่ คนเมืองลับแลเนี่ยโดนพันเอาไว้แล้วไม่รู้ว่าเป็นหมอผีที่ไหนนะ แต่ว่าเห็นว่า พวกเล็กเนี่ยคุยกันแล้วว่า จะจัดการ หมอผีตัวนั้นให้ได้นะ เพราะว่าที่เล็กเข้าไปเจอกับคนลับแลคนเมืองลับแลเนี่ย โดนแบบ พันเต็มตัวเลยนะ โอ้ยุงเยอะมาก ผมจะลองเข้าไปอีกทีหนึ่งนะพี่ๆสิ ผมเนี่ยต้องลองกราบขอขมาดีๆนะ เพราะเมื่อกี้เนี่ยผมอาจจะรีบไปหน่อยโอ้พอรอบที่แล้วผมก็ ไม่ได้รีบแบบนี้เดี๋ยวผมจะลองดู พี่ FC ครับเมื่อกี้เนี่ย ผมเข้าไปได้นะ โอ้โห ไปเข้าไปเนี่ยผมเจอทหารจากเมืองเนี่ยมีอยู่ประมาณสี่คนสี่องค์เลยนะ เขายืนอยู่แบบ ออกจากหน้าประตูไปอีกประมาณ ไม่ไกลมากนะผมเห็นพวกเขานั่งพักกันอยู่นั่งกันอยู่นะ แต่ผมเนี่ยไม่ได้เดินเข้าไปนะ แต่ว่ามีพวกมีดพวกดาบอะไรเนี่ยมีพร้อมนะแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้เข้าไป ผมเนี่ยแอบแล้วก็รีบออกมาก่อน ผมว่าน่าจะเป็นพวกที่แบบไม่ให้พวกเข้าไปแล้วจริงๆนะ ถึงให้ทหารเนี่ยมาเฝ้าทางเข้าไปนะ ดีนะว่าไม่ออกไม่เห็นผมเนี่ยไม่งั้นเนี่ยน่าจะออกตามผมมาด้วย ผมเจอเนี่ยแบบมีมีดมีอะไรเนี่ยผมเนี่ยรีบหนีออกก่อนนะ เพราะวันที่ผมเข้าไปวันนั้นนะแบบไม่มีอะไม่มีเจอใครนะพี่ FC นะ แล้วทำไมรอบแรกเนี่ยผมเข้าไปไม่ได้ไม่รู้นะเป็นอะไรนะ ผมเนี่ย รีบเดินทางกลับก่อนดีกว่านะผมจะกลับไปบอกทุกคนว่า ทางเข้าเนี่ยไม่ต้องมาเข้าแล้วนะ เพราะมีพวกทหารด้วยนะถ้าโดนจับไปเนี่ยโอกาสที่จะออกมาเนี่ยยากแน่ๆแล้วรอบเนี่ยผมว่าน่าจะไม่มีใครช่วยได้นะเพราะเขาเนี่ยแบบว่าไม่อยากให้เข้าไปแล้ว แล้วคนที่ถูกไล่ออกมาเนี่ยก็ไม่รู้ไล่โดนไล่ไปเพราะอะไรเรื่องอะไรนะ ผมว่าเนี่ยน่าจะเป็นเพราะทำผิดกฎที่นั่นเยอะจริงๆนะ โอเคครับพี่ FC เดี๋ยวผมเนี่ยน่าจะ เดินทางกลับลงไปก่อนดีกว่านะพี่ FC นะ ผมว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะลงไปฝั่งด้านนู้นนะ ที่ทางเข้าอีกทางหนึ่งดูผมว่าตั้งใจจะไปกราบพระด้านนู้นด้วยนะไม่ได้ไปเนี่ยหลายวันละ ตรงนี้ผมเนี่ยจะต้องลงไปบอกทุกๆคนก่อนว่าทางเนี่ยอย่าขึ้นมาเข้ามานะเพราะว่ามีทหารด้วยนะ เมื่อกี้เนี่ยผมจะเอาโทรศัพท์เข้าไปอยู่แล้ว ผมว่าคิดว่าน่าจะเข้าไปไม่ได้นะเพราะว่าผม เข้าไปดูรอบแรกเนี่ยเข้าไม่ได้นะ ผมเลยไม่เอาโทรศัพท์เข้าไปนะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมเนี่ย ขอตัวเดินทางกลับลงไปก่อนนะพี่ๆ FC นะเดี๋ยวลงไปเจอกันด้านล่างนะครับ น่าจะไม่มีใครออกมาแล้วแหละเพราะว่าน่าจะออกมาไม่ได้นะมีทหารเนี่ยเฝ้าอยู่ทางหน้าทางเข้าด้วยนะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะเพราะว่าคนจากเมืองลับแลเนี่ย มี ที่โดนที่รับบาดเจ็บไปอยู่คนหนึ่งนะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งน่าจะเป็นท่านที่ โดนเล่นของนะไม่รู้จะเข้าไปได้หรือเปล่า ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ ก็ถึงว่ามี คนจากเมืองเนี่ยมาเฝ้าหน้าประตูเยอะมากเลยนะโอเค กลับไปคุยกับทุกๆคนก่อนว่ายังไงนะ ลองถามคนจากเมืองลับแลดีกว่านะเดี๋ยวผมจะลงกลับลงไปถามดู โอเคไป ก็โอเคครับพี่ FC ตอนนี้ผมเนี่ย ก็ได้เดินกลับลงมาด้านล่างแล้วนะ ก็รีบวิ่งลงมานิดหน่อยเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ไปที่ คนเมืองลับแลอยู่นะเดี๋ยวโทรหาเล็กก่อนว่าอยู่ไหนนะ ว่าเล็กเนี่ยเอาท่านเนี่ยไปเก็บไว้ที่ไหนเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเข้าไป ปรึกษาแล้วก็ลองถามท่านดูนะว่าทำไมถึงว่ามีพวกทหารจากเมืองลับแลนะมายืนหน้าประตูเยอะมากเลยนะ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางกลับเลยแล้วกันนะนี่ผมก็กลับมาถึงก็นั่งพักเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเนี่ยจะรีบเดินทางกลับก่อนพี่ๆก็ ใครที่ชอบใครที่ชมคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะพี่ๆนะก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะก็อย่าลืมเพจเอก AEK ด้วยนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมนะขอตัวลาเพียงเท่านี้นะโอเคครับพี่ๆครับไปเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะสวัสดีครับ